ตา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 ตื่นมาคุย
แปดโมงเช้าสี่สิบ
ยังหอบอยู่เลย
เหนื่อย
เมามันมากเมื่อกี้
นี่บอกนิบอกนิดนึงแต่ต้นรายการเป็นคน เอส เอ็ม เอส เยอะมามากตอนแรกก็ไม่ทราบด้วยว่าเอ๊ะทำไมคนสั่งกั้งจากรายการเราเยอะเหมือนกันคืออยากกินกั้งเหมือนกันแต่ปรากฏว่าอ๋อเพิ่งเก็ตน้องกั้งสตาร์มาอยู่กับเราในเช้านี้นะ
อืม ใช่ ใช่โอ้ยแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
เอ๊ะนี่ติ่งกั้งนะติ่งกั้ง
โอ้คือปกติเนี่ยเราจะได้เห็นลีลาออกสเต็ปใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยมาในเพลงซึ้งๆกับเพลงขอเป็นคนสุดท้ายกับน้องกั้งค่ะ
รู้ว่ายังห่างไกล สายตา แม้ว่าเธอผ่านมาทุกวัน อยากให้เธอรู้ ว่าหนึ่งคนที่ไม่มีความสำคัญ อยู่ตรงนั้นเพื่อรอคอย รักที่เธอไม่เคย ต้องการ แม้เวลาจะนานเท่าไร ถ้าเธอเกิดเหงา และบังเอิญไม่รู้จะคิดถึง ใคร ให้เป็นฉันดีไหม ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอถ้าบังเอิญวันใด ที่เธอไม่มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ ให้เป็นเพียงแค่คนสุดท้ายที่เธอจะคิดถึงกันอย่างน้อยคงมีสักวันที่เธอจะหันมามองแม้ไม่ใช่ที่นี่ ถึงห่างไกลที่สอง ก็ไม่เคยเรียกร้อง ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้รัก อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ยังหวังให้เป็นพรุ่งนี้ทำได้เพียงแค่นี้แค่รอเรื่อยไป อาจจะไม่ได้ความรักแค่คอยเธอคิดถึงก็ดีใจจะขอมากไปไหม นะนะนะ แม้ไม่ใช่ที่หนึ่งถึงห่างไกลที่สอง ก็ไม่เคยเรียกร้อง ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้ รักเธอ
กั้งเดอะสตาร์
กั้งวรกรอรุณ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดิ์
ค่
ครับกั้งวรกรนะค
น้องกั้ง
ะ
รับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
โอ
นี่แจ็คทำไมแฟนคลับ
้
ไม่เข้าใจเลยว่าเวลากั้งมาทำไมแฟนคลับของเราสามคนต้องกรี๊ดดัง
ครับผม
เออ
ขนาดนี้
กี้ได้แต่แก่กั้งอ่ะ
พ่อพ่อเหรอ
ขอบคุณแฟนๆของพี่ๆสามคนด้วยนะครับ
อ่า
อ๋อสุดยอด
นี่ดิปกติเราจะเห็นกั้งนี่จะแบบออกออกลีลาในการเต้นออก
ออกสเต็ ป
ใช่
step
เต้นครับ
เต้นเพลงเดียวแต่นี่มันมันมาแนว soft soft เนี่ยมันรู้สึกว่ามัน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 เปลี่ยนไปไหมเนี่ย
อืม
ครับก็ก็บรรยากาศแปลกไปธรรมดาขาเราจะใช้ทำงานเยอะมากอะไรเงี้ยฮะ
เออ เออ
เออ
แล้วก็ feel มันก็เปลี่ยนครับเพราะว่าอันนี้คือเราต้องใช้อารมณ์มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับผมใช้อารมณ์มากขึ้นด้วยแล้วก็คือตอนนี้คือใช้ inner นำ
ครับ
อือหือ
ครับผม
มันไม่สามารถเต้นแบบช้าๆได้เหรอ
ไม่ครับ
ใช่ไหมเพราะค่อยๆนิดนึง
ตาเนี่ย
นิดนึง
หันมาเท่ๆ
แต่ออกยังยังออกสเต็ปอยู่
ใช่ไหม
จริงๆจริงๆมันได้ครับ
อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าคืออันนี้ต้องให้ติดตามใน เอ็ม วี
อ่า
ครับผมเพราะว่าใน เอ็ม วี ก็จะเต้นด้วยครับถึงเป็นเพลงช้าก็เต้นครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ติ่งของคุณนี่ดีดีตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะฮะเป็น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 แฟนคลับที่ขยันมาก
โอ้โห
ใช
ใช่
เนาะ
ครับ
่
เนาะ
เอ้ยแต่ล่าสุด
ครับ
เห็นมีแบบว่าไปถ่ายแบบโชว์ ให้สาวๆกรี๊ดในหนังสืออะไรนะ
สุดสัปดาห์ครับผม
สุดสัปดาห์โอ้ยกรี๊ดกันใหญ่เลยอะมีภาพไหมอะ
ไหนขอดู ขอดูภาพหน่อยสิเรามีภาพไหมสุดสัปดาห์
หนุ่มหนุ่มหน้าถอดครับ
หนุ่มหน้าอะไรนะ
ถอดครับ
ว้าว
อ่าไหนกั้งอยู่ไหนอะ
คนซ้ายบนครับนะซ้ายครับ
โอ้ย
โอ้ยมีซิกแพคด้วยเหรอ
นี่ครับ
โอ
โอ้ยดูเห้มือนผอมๆจริงนะหูหุ่น firm นะเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
หัวนมชมพูเลยอะ
เออ
เดี๋ยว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 ของกั้งป่ะ
ใช่
สีนั้นได้ข่าวว่าดำนะครับไม่ใช่ชมพู
นั่นไม่ใช่ชมพู
ตาเบลอเบลอ
เป็นยังไง feedback ดีไหมฮะครับ
ดีครับค่อนข้างดีมากฮะก็ก็เราเรามีโอกาสได้ฟิตฟิตอยู่ช่วงหนึ่งครับเพราะว่า
ครับ นะครับ
อ๋อฟิต
พอรู้ว่าต้องถ่ายเราก็ฟิตเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ฮะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับผม
ในอินสตาแกรมเนี่ยกั้งจะโพสต์ภาพเป็นแคปชั่นภาษาญี่ปุ่นด้วย
อืม
ครับ
ใช่ไหมทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นเพราะอะไร
อ่ากั้งเคยอยู่ญี่ปุ่นครับอ่าคุณพ่อเป็นนักการทูตแล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่นนะฮะ
อ่า ครับ
ก็คือพูดญี่ปุ่นได้อืม
ตอนเด็ก ใช่ครับอยู่ตอนป หนึ่ง ถึงป สี่ ครับก็เลยก็เลยเหมือนมีเคยเคยมีแฟนคลับญี่ปุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยเหมือนเขียนไปด้วยเพราะว่าพอไม่เขียนแล้วเขาเหมือนแบบว่าคอมเมนต์เข้ามาว่ามันไม่เขียน
อ่า ครับ
น้อยใจอย่างเงี้
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนตอนนี้
ยป่ะ
ครับ
คุณพ่ออยู่กับกระทรวงไหมครับ
อยู่ครับ
ตอนนี้โพสต์อยู่ที่ที่ประเทศไหนฮะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่อ่าบังคลาเทศแล้วก็ดูแลอาภูฏานครับ
อ่าได้ไปเยี่ยมบ้างสิ
ได้ครับเพิ่งเพิ่งไปนี่ครับภาพภูฏานเนี่ยคุณพ่อคุณ
ภูฏานได้ไปแล้ว โอ
โอ้สุดย้อดเลยสุดยอด
พ่อด้านขวา ครับผม
อ่า สวัสดีฝากสวัสดีคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะครับ
ยอดเลย
ได้ครับผม
อ่ะให้ฝากผลงานเป็นภาษาอะไรดีแล้วแต่
อ่า
ไทยแล้วกัน
ไทยก็อ่าไทยได้ครับผมก็อ่าตอนนี้นะฮะเมื่อกี้ฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมเพลงช้าเพลงแรกครับผมชื่อเพลงว่าขอเป็นคนสุดท้ายนะฮะก็เพลงนี้นะครับผมทำอย่างเต็มที่ฮะแล้วก็ เอ็ม วี ฮะจะปล่อยเดือนหน้าแน่นอนครับยังไงก็ขอ่ฝากเพลงนี้ฮะ
นี
ขอฝากเพลงนี้แบบทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยอดครับกั้งครับ
อ่าครับขอบคุณครับคุณกั้งวรกรตื่นมาคุยกับเรา
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ในเช้านี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าเรามาพูดถึงสัญลักษณ์คิดนี่เลยไม่รู้จะชูได้หรือเปล่าตอนนี้ Mockingjay มันหมายถึงอะไร
เกิดอะไรขึ้นครับผม
ทำไมคนถึงพูดถึงเยอะเหลือเกินเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ